อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สมูทอีครีมดูแลริ้วรอยแผลเป็นเพื่อผิวขาวเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติ ที โอ ที High Speed เร็ว แรง ทุกที่ทุกเวลา โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะกำลังมองหาของขวัญให้คนรักให้กับตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ก็ก็แน่นอนฮะ
แน่นอน แต่ต้องเป็นของที่มีคุณค่าด้วยนะ
ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นมีอีกหนึ่งงานนะคะ ที่วันนี้จะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมนั่นก็คือ มหกรรม แปด ปีสายใยรักแห่งครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ภายใต้แนวคิดสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงนะคะ ซึ่งงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นวาระครบรอบ แปด ปี การดำเนินงานตามโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะคะ แขกรับเชิญสองท่านที่จะได้มาบอกเล่าให้เราฟังค่ะ ท่านแรกนะคะ หม่อมหลวงปุณธริกสมิติ รองปลัดกระทรวงแรงงาน และท่านที่สองคุณเกรียงไกรขนองเดชชาติที่ปรึกษาและผู้ถวายงาน โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวค่ะนะคะ
ครับเรียนเชิญทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองปลัดครับสวัสดีครับท่านที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ท่าน
ปรึกษาเชิญเลย
ครับสวัสดี
รองปลัด
ครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ
แหมผมเรียนถามท่านรองปลัดก่อนละกันนะครับพูดถึงที่มาของมหกรรมครั้งนี้แปดปีสายใยรักแห่งครอบครัวปีนี้
ค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นไงครับท่าน
ค่ะ งานสายใยรักแห่งครอบครัวเนี่ยนะคะจะเป็นงานที่เราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์และพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระบรมเนี่ย
ครับ
ได้พระราชทานพระปณิธานแน่วแน่อยากให้ พระองค์เจ้าศรีรัตน์เนี่ยได้ส่งเสริมในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคง
ครับ
เริ่มโครงการเรื่องของสายใยรักอุ้มนมแม่อะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
งานนี้เนี่ยก็จะมีในกิจกรรมเหล่านี้ที่ท่านทรงดูแล ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรีคนชราผู้พิการอะไรทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆและที่สำคัญก็คือในช่วงงาน หนึ่งถึงเก้า ธันวาเนี่ย เป็นวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ
ค่ะนะคะ งานที่จะจัดขึ้นเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมงานนี่นะคะ มีใครจากไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็มีกระทรวงหลักๆกันนะคะที่จะมาช่วยในการที่จะมาจัดให้งานนี้เนี่ย ได้ได้เห็นภาพงานที่ดิฉันได้นำเรียนว่ากิจกรรมที่ดูแลประชาชนซึ่งเดี๋ยวท่านเกรียงไกรคงคงเล่าให้พวกเราฟังนะคะทีนี้ในงานนี้ก็จะมีพิธีสำคัญสำคัญ อยู่เป็นเป็นเป็นสารเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเราจะเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยที่ทรงไปดูแลประชาชนในแต่ละภาคนะคะเบญจวิถีหลักต่างๆของพระองค์ท่านนะคะ
อืม หมายถึงว่าเป็นการจำลองภาพบรรยากาศ
เป็นจำลองมาเลยค่ะ
ในแต่ละพื้นที่มาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะจากการที่ไปดูแลประชาชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีภาพจริงจากทุกพื้นที่มา
อ๋อ
เหมือนกับจอมัลติวิชั่นซึ่งเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์จริง
เนี่ยที่ดูในภาพตอนนี้จะเห็นเหมือนกับเป็นบ้านเป็นครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะอันนี้เป็นร้านศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ก็
ค่ะ
เป็นแฟนร้านนี้อยู่ละขนมอร่อยที่สุดนะคะ <laughs> ก็จะมีของมีอะไรขายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขนาดค่ะ
ครับเรียนถามท่านที่ปรึกษาบ้างนะครับเราจะเห็นว่าแนวความคิดในครั้งนี้สร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างครอบครัวอบอุ่นมั่นคง
ครับ
ตรงนี้อยากให้ท่านขยายความสักนิดนึงนะครับท่าน
การที่จะสร้างอาชีพ ก็หมายความว่าตอนนี้นี่พระองค์ทรง ส่งเข้าไป ในโครงการสายรักเนี่ยสร้างอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านต่างๆนะครับนะฮะ
ครับ
สร้างครอบครัวก็หมายความว่าในครอบครัวเนี่ยอยากจะให้เกิดครอบครัวอุ่นนะครับนะฮะนะฮะแล้วก็มีอาชีพก็คือตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเราได้โอกาสดีคือทางกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพ
อืม ค่ะ
ทางกระทรวงแรงงานก็เลยจำลองกระทรวงแรงงานทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในงาน
อ่า
ครับ
ท่านอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องแรงงานไม่ว่าจะหางานทำไม่ว่าจะไปทำเรื่องของอะไรต่างๆเกี่ยวกับแรงงานไปที่นั่นได้ นอกจากนี้เนี่ยพระองค์ทรงมีพระปฏิภาณอันแน่วแน่ว่า ในปีใหม่ทั้งปีเนี่ยนะครับนะฮะท่านอยากจะมอบของขวัญให้กับกลุ่มแม่บ้าน
อืม
โดยให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้เป็นโอกาสพิเศษ บุคคลพิเศษเนี่ยนะครับนะฮะจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนะฮะแล้วก็กลุ่มแม่บ้านต่างๆเนี่ยทั่วประเทศ นำผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
เอามาจำหน่าย
อ่
อืม
นะฮะแล้วผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น
า
จากนราธิวาสจากหนองคายจากแม่ฮ่องสอน หรือจากระยองจากกรุงเทพซื้อจากต้นทางราคาเท่าไหร่
อ๋อราคาเดียวกัน
ซื้อที่ Impact ราคาเดียวกัน
ไม่มีค่าขนส่งไม่มีค่าอะไร
ไม่มีค่า
ค่
เลยนะครับ
ครับเนื่องจากว่าทางส่วนราชการ
ะอ่ะ
ครับ
ช่วยในเรื่องของตัวนี้อยู่
อย่างอย่างอย่างที่วางวางอยู่นะครับ
ค่ะอ่ะลองดูฝั่ง
อ่า
ท่านนะ
นี้
ผมผมเรียนให้ทราบว่าอันนี้เนี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ศูนย์
ของ
โอ้ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ
จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือในงาน
เพราะเรา
ของที่
ของเยอะมากค่ะ
เราเราเราจะมีประมาณเกือบห้าร้อยแปดสิบกว่าล้านเกือบหกร้อยล้าน
โอ้โห
โอ้
แบ่งออกเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆอันนี้เป็นส่วนของผ้าคราว
ครับ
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 นี้ผ้าเนี่ยผมเรียนให้ทราบเลยนะฮะถ้าท่านอยากจะซื้อผ้าไหมเนี่ย
ครับ
ท่านซื้อผ้าไหมน้ำไหลจากน่านท่านซื้อผ้าไหมจากสกลนครท่านซื้อผ้าไหมจากสงขลาหรืออะไรต่างๆนะฮะจากราชบุรีมารวมที่นั่นหมดเลย แล้วราคา
อืม
โอ้ไม่ต้องนั่งรถไปไกล
ถูกมากนะครับไม่ต้องนั่งรถไป
คือผ้า
และมีของ
ไกล
ไหม
ให้เลือกได้เยอะด้วย
ผ้าไหมต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นจะมีผ้าขม้านะผ้าขม้าเรามีประมาณยี่สิบเอ็ด
ผ้าขาวม้าน่ารักมาก
จังหวัด
ครับ
ค่ะ
ท่านจะมาเลือกลายทุกอย่างเลยอันนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดมากจาก จากปราจีนบุรี
คืออะไร
นะ
ค่ะ
ฮะท่าน
ครับนะฮะอันนี้เป็นแจกันนะครับแล้วก็เอาเอา
โอ้
เอาไม้ไม้ไผ่นะครับเหลาแล้วก็เอามา
ครับ
ยาเผา
ร้อยมามามาร้อยให้เล็กๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่น
ไม้ไผ่
อันนี้ไม้
ปากกานี้ฮะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ค่ะ
เผา เป็นไม้ไผ่อ๋อนี่เป็น
ไม้ไม้ไผ่นะฮะ
ไม้ไผ่ค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่สานนะครับนะ
ไม้ไผ่ค่ะ
โอ้โหปากกานั้นสวยมากนะ
ฮะ
โอ้
ครับ
ค่ะไม้ไผ่
ครับครับ
สวย
สาน
สวย
นะฮะ
ค่ะ
เป็นชิ้นเลย
มาก
มีผ้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับนะฮะอันนี้นี่ก็เป็นสมุนไพรจากจังหวัดพิจิตร
โอ้ไว้ทำอะไรฮะ
ครับ
นะฮะ
ท่านเห็นเป็นถุงมือ
อันนี้เนี่ยเพื่อ
<laughs> น่ารัก
เป็นสมุนไพรสมัยใหม่นะครับ
คือยังไง
ท่าน
ค่ะ
ฮะท่าน
สามารถเอาเข้าในไมโครเวฟแล้วเกิดอาการร้อนนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็สามารถมาแตะมานวดตัวนะ
อืม
โอ
ฮะและใน้นี้เนี่ยเป็นสมุนไพร
แบบประคบร้อน
เออหนูได้กลิ่น
เป็นแบบประคบร้อนนะฮะ
มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ
การพลูออกมาเลย
ครับครับนะฮะ
มีกลิ่นหอมด้วย
มีกลิ่นหลายอย่าง
พวกผ้าไหมพวกอะไรต่างๆปีนี้เนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งจากลพบุรีเราเรียกกันว่า ผ้า เขียนน้ำเต้าหู้
อุ้ยเป็นยังไงฮะท่าน
ถ้าเขียน
เพิ่งเคยได้ยินนะครับท่าน
เอาน้ำเอาน้ำเต้าหู้เนี่ยฮะมาผสมกับดินสอพอง
โอ
ครับ
ของลพบุรี
้
ครับ
แล้วมาเขียนลายนะฮะ
อ่าฮะ
จะเป็นลายน้ำเต้าหู้
อ๋อ
มีให้ชม
ค่อนข้างสวยมาก
มีตัวอย่างไหมฮะ
ไหมคะ
ไม่ได้เอามาฮะ
ไม่ได้มา
เพราะนี่คือเป็น
มันมันเยอะมาก
อืม
เพราะนี่
นะครับ
อันนี้ก็ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะเอาไปดู
อ่ะ
ทางซีกนี้บ้าง
ของกินอันนี้ชอบมาก
โอ้โห น้องทิพย์นี่
เดี๋ยวมีหลายอย่างฝั่งนี้ค่ะ
ผมผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า
ท่าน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 ที่ปรึกษาเชิญทางนี้ฮะอ่า
อ่ะฮะนะฮะ อันนี้ของกินนะครับนะฮะอันนี้จะเป็นสมุนอ่าอันนี้จะเป็น
ครับ ครับ
เราจัดเป็นตะกร้า
ของสุขภาพ
ครับ
นะฮะเป็นของสุขภาพทั้งนั้น
อ๋อเวลามอบของปีใหม่
ของปีใหม่
นะฮะจัดกระเช้าไว้ให้
เรามีฮะเรามีประมาณสี่สิบแบบ
อ๋อ
นะฮะเรามีประมาณสี่สิบแบบในกระเช้าในมีทั้งกระเช้าเพราะว่าเราเรียนให้ทราบเรามีผ้ามีอาหารมีเครื่องสมุนไพรนะฮะมีหัตถกรรม
อ๋อ ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีกลุ่มแม่บ้านงานครัวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าท่านอยากจะอยากจะหาของขวัญนะครับนะฮะอันนี้จะ
ค่ะ
นี่
เป็น
ผ้าห่ม
คือ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่ม
นะครับ
หน้าหนาวแล้วผ้าห่มกันหนาว
หน้าหนาวแล้ว อ่าอยากจะทานพวกสมุนไพรนะฮะ
นี่อะไรฮะท่านอันนี้
อันนี้อย่างอันนี้อย่างก็
อ๋อแกะเลยฮะท่าน
อันนี้ผมแกะเลยนะครับนะฮะ
ครับท่านฮะ
อย่างนี้เนี่ย
อันนี้อร่อยมาก
คืออะไรฮะท่าน
อย่างก็
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
โอ้
ถั่วเหลืองอบ
แสดง
ให้
นะฮะ
ว่าแฟน
โปรตีน
ให้
โอ้นี่ทานได้เลย
พันธุ์แท้
โปรตีน
แฟนพันธุ์แท้
เป็นแฟน
ทานได้เลย
เป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
นะฮะอันนี้นะฮะ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ครับ
อันนี้
อืม
เห็นนี่
ขิง
ขิงนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ขิงอันนี้ของจังหวัดเชียงใหม่
เอามาทานเล่นเหรอ
ค่ะ
นะครับมาทานได้เลยนะครับนะฮะ
ฮะท่านฮะ อืมครับ
มีทุกอย่างเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ที่ท่านเห็นสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะครับนะฮะ
อันนั้นก็อร่อยค่ะ บรอกโคลีกรอบค่ะ
เพราะคลิกกรอบ
อันนี้บรอกโคลีกรอบ
บรอกโคลี
เป็น
ของ
กรอบ
ของชอบใช่ไหมคะอืม
อืม
อันนี้ของกาญจนบุรี
แล้วก็มีมีเป็นกระเจี๊ยบด้วยใช่ไหม
อืม
อ๋อ
คะ
นะฮะเป็นเป็นกระเจี๊ยบพวกนี้
กระเจี๊ยบ ฮะ
คือเรียนให้ทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยเราส่งไปทางวัดทางญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
ค่ะ
พระองค์ไปทรงเห็นเข้าก็บอกว่าอยากจะให้ทางคนไทยได้บริโภคบ้าง
อ๋
ครับ
เพราะนั้นราคาไม่แพงเพราะ
อ
ครับ
ฉะนั้นท่านที่เดินที่ที่จะไปในงานนะครับนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พระองค์ทรงรับสั่งว่าในห้าร้อยแปดสิบกว่าล้านหรือหกร้อยล้านเนี่ย ขายได้พันหนึ่งก็เอาเงินกลับพันหนึ่งขายได้สองพันก็เอาเงินกลับสองพัน
อืม โอ
ครับ
้
ผมเรียนให้ทราบว่ายังมีไฮไลท์มากกว่านั้นก็คือเรื่องของกลุ่มแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัว
ครับ
ท่านอยากจะทานข้าวข้าวยำเบญจรสจากสงขลา
ค่ะ อืม
ครับ
ท่านทานได้แล้วราคา
อ๋อมีโต๊ะขายอยู่ที่นั่น
ไม่มีมีร้านเลยฮะ
ไม่มีมีร้าน
มีร้านเลยนะ
มี
อ๋อ
ครับ
ทั้งหมดแปดสิบกว่าร้าน
อ๋อ
จากทั่วประเทศไก่ย่างเขาสวนกวางนะฮะ
อืม
แกงส้มหมูชมวงนะครับนะฮะไส้อั่ว
ครับ ครับ
นะครับไข่ครอบจากสงขลา
อืม
นะครับมาหมดเลยนะครับนะฮะ
ทุกภาคเลย
ทุกภาคเลยเพราะนั้นราคา
ค่ะ
ท่านไปเห็นแล้วจะตกใจ
ครับ
อ่า
ข้าวแกงราคาสามสิบห้าบาท
อ่า
นะฮะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนะครับนะฮะเพราะนั้นท่านจะไปเที่ยวงานเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ไปเที่ยวงานเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า ท่าน ไม่ไม่ต้องทานข้าวไป
อ๋อเอาพุงไปอย่างเดียว
ไปทานในงาน
เอาไปทานที่นู่นนะฮะ
ท้องว่างๆไปรับที่
ค่ะ
อันอันนี้ชุด
โน่นนะครับ
นี่อันนี้คือความงาม
สมุนไพรนะฮะน่ารักมากมีทั้ง
สมุนไพรด้วย
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวมีทั้งสบู่มีทั้งอะไรต่างๆนะครับนะ
ลูกประคบ
อ๋อ
ฮะ เรามีราคาตั้งแต่ ห้าร้อยบาทพันบาท สองพันบาทท่านไปหาซื้อได้ที่นั่นเลยนะครับนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับถ้าท่าน
ค่ะ
เห็นแล้วยังไม่พอใจก็ไปซื้อแล้วก็รวบรวมมา
อ๋อแล้วมาจัดได้
แล้วก็มาห่อ
มาจัดกระเช้า
ใช่ไหมคะ
มาจัดกระเช้าใหม่แล้วมาห่อห่อของขวัญฟรีด้วยครับ
ใหม่ ครับ
ค่ะนะจุดหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะของเรื่องของโครงการสายรักนั่นคือการที่จะทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถจะมีอาชีพมีรายได้อยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปอยู่ในพื้นที่ไกลๆสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นได้อย่างนั้นด้วยไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับเราเรียนให้ทราบว่าอย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยท่านจะเห็นว่าเราก็ทราบแล้วว่าเหตุการณ์ไม่ปกติ
อืม
เวลาทำสินค้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาจะเอาออกมาขายเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะออกไปขายที่ไหนเพราะนักท่องเที่ยวไม่ไป
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในในในงานนี้นะครับเรามี ให้จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ครับ
เอาสินค้ามาเลยนะครับนะฮะแล้วก็เอามาขายทุก
มาจัดเฉพาะพื้นที่เลย
มาจากเฉพาะพื้นที่เลย
อ๋อให้เห็นเลยว่านี่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาค
นะฮะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
อืมท่าน ต้องเรียนถามท่านรองปลัดว่าสร้างงานสร้างรายได้ให้ได้มากน้อยขนาดไหนคะกับการที่ได้อยู่ในครอบครัวอยู่ในพื้นที่ตัวเอง
ค่ะ การที่เขาสามารถประกอบอาชีพได้เนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางไปไหนนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ในงานนี้เนี่ยเราจะมีบริการของกระทรวงแรงงานยกมาทั้งกระทรวงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีทั้งฝึกอาชีพนะคะ แนะแนวอาชีพเด็กๆเนี่ย ถ้าเคยได้ยินว่าคิดเสนีย
อ่าครับ
เด็กจะได้ไปลองเลยถ้าอยากจะเป็นนักอ่านข่าวเนี่ยนะคะ
ค่ะคริสเนีย
นักข่าวนี่
<laughs>
จะทำยังไงมีวันละสามอาชีพฟรีหมดนะคะ
ครับ ครับ
มีนัดพบแรงงานมาหางานได้ เพราะในในงานนี้เนี่ยสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างครอบครัวอบอุ่นมั่นคง สุขสร้างได้ สุขจากการเลือกจับจ่ายสินค้า ห้าร้อย กว่าล้านค้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ คนที่ไม่มีงานทำได้งานทำด้วย
ครับ
และไฮไลท์ที่สุดในงานนี้ก็คือว่าในวันที่ห้าเราจะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรร่วมกัน
อืม
อ๋อที่ในงาน
ในในงานค่ะ
ช่วงเวลาเท่าไหร่คะ
เป็นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่สนามหลวงเลย
ช่วงเวลาเดียวกัน
โอ้
ประมาณ
นะคะ
อ๋อทุ่มหนึ่ง
ทุ่มค่ะ
ส่วนในวันที่เก้าซึ่งเป็นวัน คล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านนะคะพระองค์หญิงเนี่ย
อืม
ก็จะมีงานใบสีทูลพระขวัญ ซึ่งเป็นแบบล้านนาซึ่งสวยงามมาก
อืม
อืม
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านไปในงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปร่วมในไปร่วมได้ได้ได้ชมงานร่วมในงานนั้นด้วยค่ะ ซึ่งถือเป็นสิริมงคลค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณเกรียงไกรย้ำถึงวันเวลาและสถานที่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
วันที่หนึ่ง ถึงวันที่เก้าธันวาคม
ครับ
นะครับ
อืม
ณฮอลเจ็ดฮอลแปด Impact เมืองทองธานี
โอ้โหก็แสดงว่าเยอะมาก
ใหญ่มาก
นะ
เลยเปิด
เยอะมากเลย
ครับนะฮะ
ฮอเลยค่ะ
ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็ร้านค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับนะฮะห้าร้อยแปดสิบกว่าล้านเกือบหกร้อยล้านนะครับ
อ่า ค่ะ
เรามีทุกอย่างเลยแม้กระทั่งว่าสังฆทานที่ท่านจะทำบุญ
นี่ สังฆทาน
นะครับนะฮะ
ครบถ้วนเลย
โอ้อันนี้
มีชุดไง
นะครับมีชุด
ชอบ
โอ้นั่นนั่นนั่น
ขนมาเป็นชุดใหญ่
สังฆทาน
ผ้าเหลือง
เลย
นะฮะนะฮะ
อ๋อ
รองเชิญเลยครับ
เป็นผ้าห่มเพราะปีนี้เนี่ย
สังฆทาน
อากาศจะหนาวมากนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับนะฮะท่านก็ไปถวายมีหมอนมีอะไรต่างๆผมเรียนให้ทราบว่าอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เอามา
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหลือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับนะ
เลย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าลองกลับตาได้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดห้าร้อยกว่าบูธเนี่ยเกือบหกร้อยบูธเนี่ยนะฮะแล้วชาวบ้านมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็มาเองน่ารักมาก
ครับ ชาวบ้านมาขายเองคนทำมาขายเองเลย
มาขายเองครับ คนทำมาขายเองนะครับนะฮะแล้วก็ท่านจะไปพบกับทุก
ค่ะ
มุมนะฮะใครที่ จากบ้านมานานๆไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนท่านไปเยี่ยมได้อยากจะเยี่ยมชาวกาฬสินธุ์อยากจะเยี่ยมชาวชุมพรอยากจะเยี่ยมชาวแม่ฮ่องสอนอยากจะเยี่ยม
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางภาคไหนเรามีทุกจังหวัด
อ่า
ครับ
ขอช่วยโฆษณาได้ไหมคะใครที่ชอบขนมไทยเนี่ยพลาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะขนมไทยบางอย่างเนี่ยไม่เคยได้เห็นแล้วขนมปอบแปบเด็กบางคนถามปอบแปบคืออะไรถั่วแปบหรือเปล่าบอกอ้าวไปดูเลยที่ร้าน
อืม
เก้าศูนย์สี่ ศิลปาชีพเนี่ยมีทุกอย่างขนมอร่อยมาก
ครับ แล้วในในงานนี้ก็ร้านศิลปาชีพ
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ ไปออกร้านด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีขนมนะครับต่างๆขาย
ครับ
นะครับนะฮะซึ่งเป็นขนมจาก ทำจากร้านศิลปาชีพเก้าศูนย์สี่มาด้วยครับ
ทั้งหมดเก้าวัน
ครับ
เก้าวันนะคะ
นะครับ นะครับหนึ่งธันวาคมถึงเก้าธันวาคม
เก้า
ธันวาคม
นะครับฮอลล์เจ็ดฮอลล์แปด
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีนะครับ
ครับ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะทั้งสองท่าน
ครับ
ขอบพระคุณ
นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มากครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
นะครับไปร่วมกันนะครับหนึ่งถึงเก้าธันวาคมนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่แต่ก่อนที่เราจะไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระบารมีปกเกล้าเราไปรับฟังพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทั้งตามหลัก